ครับชุดนี้คือแม่พันธุ์อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ Beefmaster ทั้งหมดนะครับ นะฮะ สาวท้องแรกครับสาวท้องแรกเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียฮะครับ เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานที่ดีครับ อุ้มท้องกับ Beefmaster ทุกตัวนะฮะ ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Lert Farm จะมาอัปเดตแม่วัวพื้นฐานที่อุ้มท้องพ่อพันธุ์ Beefmaster พ่อทองแท้ที่ทางเราได้มาจากสุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ ทาง Lert Farm เป็นฟาร์มใหม่ ที่เริ่มเลี้ยงวัวมาได้ประมาณ 6 เดือนค่ะ ทางเราไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายค่ะ ก็เลยไปติดต่อกับทางสุวพัฒน์ฟาร์มค่ะ ขอความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวมากกว่าค่ะ โดยการสั่งจองแม่พันธุ์พื้นฐานที่อุ้มท้องพ่อพันธุ์ Beefmaster เกิน 3 เดือนขึ้นไปค่ะ แม่วัวพื้นฐานสายพันธุ์ช็อตฮอร์นอุ้มท้อง พ่อพันธุ์ Beefmaster พ่อทองแท้ สำหรับตัวนี้นะคะคือแม่มณีค่ะ ถ้าดูตามใบที่แนบมากับใบผสมเทียมนะคะ แม่มณีมีกำหนดคลอดวันที่ 9 เดือน ตุลาคมค่ะ แต่นี้ก็เลยมา 1 เดือนแล้วค่ะ แม่มณีก็ยังไม่คลอดค่ะ ทางเราก็หวังว่าแม่มณีจะคลอดในเร็ววันนี้ค่ะ สำหรับอาหารที่เราให้วัวที่คอกกินนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับของ CP ค่ะ ช่วงนี้ให้ผสมกินกับรำในช่วงเช้าค่ะ ส่วนช่วงบ่ายก็ผสมหัวอาหารค่ะ เนื่องจากว่าหญ้าเนเปียตอนนี้ ไม่พอตัดค่ะ โตไม่ทันแล้วค่ะ แล้วก็จะมีฟางแห้งนะคะ น้ำดื่มแล้วก็เกลือแร่ที่มีประจำในคอกของแต่ละตัวค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ช็อตฮอร์นแม่มณีมีพัฒนาการที่ดีค่ะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่กับ Lert Farm นะคะ เลี้ยงง่าย เชื่อง แล้วก็กินเก่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ การที่จะได้ลูกวัวมาแต่ละตัวค่ะ ซึ่งทาง Lert Farm เองก็มีแม่วัวนะคะที่ได้มาจากตลาดนัด ก็นำมาเลี้ยงนะคะ กว่าจะรู้ว่าวัวเป็นสัตว์นะคะ กว่าจะตามหมอมาผสมเทียมนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ การที่จะทำให้วัวท้องได้แต่ละตัวค่ะ ทุกอย่างต้องอาศัยเวลาแล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็ความอดทนค่ะ นอกจากแม่มณีนะคะ ก็ยังมีแม่ทับทิมค่ะ ซึ่งก็อุ้มท้องกับพ่อทองแท้เช่นกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้คลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คือน้องดอลล่าค่ะ ตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ เดือนตุลาคม คริสตศักราช 2022 ค่ะ ซึ่งเป็น Beefmaster C1 เพศผู้ค่ะ มาถึงวันนี้น้องดอลล่าก็มีอายุประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ ตามคลิปนี้เลยนะคะ นอกจากแม่พันธุ์ช็อตฮอร์นนะคะ เราก็ยังมีแม่พันธุ์พื้นฐานชาโลเล่ด้วยค่ะ
ครับ ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานลูกผสมชาโลเล่ที่อุ้มท้องกับ Beefmaster นะครับ นะฮะ อันนี้สาวท้องแรกอุ้มท้องกับ Beefmaster เช่นกันครับ นะฮะ เป็นแม่พันธุ์ลูกผสมชาโลเล่เลือดอยู่ประมาณ 50 ถึง 75 ครับ เป็นสาวแรกอุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ Beefmaster ของเรานะครับ
แม่ทองแก้ว แม่พันธุ์พื้นฐาน อุ้มท้อง Beefmaster พ่อทองแท้ ตอนนี้ก็มีอายุของการตั้งท้องประมาณ 7 เดือนแล้วค่ะ หลายคนอาจสงสัยนะคะ ทำไม Lert Farm มีแม่พันธุ์พื้นฐานหลากหลายค่ะ เนื่องจากทางเราไม่มีประสบการณ์นะคะในการเลี้ยงวัว แล้วก็เป็นตัวเลือก แล้วก็ความหลากหลายในการพัฒนาสายพันธุ์เนื้อค่ะ ทางเราก็เลยได้นำแม่พันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ เพื่อมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ค่ะ ในการพัฒนาสายพันธุ์ แต่ทางเราก็ยังเลือกสายพันธุ์ทางเนื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช็อตฮอร์น ชาโลเล่ แล้วก็แองกัสแบงกัสค่ะ ทาง Lert Farm มีความยินดีค่ะ ที่จะรับฟังคำแนะนำแล้วก็ติชมจากผู้ที่มีประสบการณ์ค่ะ ยังไงก็ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับในการทำคอกมาตรฐานนะคะ ทางเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีค่ะ ก็เลยมีการลงทุนในการทำคอกมาตรฐานค่ะ สำหรับคอกนี้นะคะ เราลงทุนไปทั้งหมดเกือบ 500,000 ค่ะ 490,000 บาทค่ะ ซึ่งทางเราก็คิดว่าเราเลือกผู้รับเหมาที่ดีที่สุดแล้วค่ะ สำหรับการเลือกแม่พันธุ์พื้นฐานเข้ามาในคอกนี้นะคะ เราเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจสุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกฟาร์มหนึ่งค่ะ ที่ให้ความรู้มากมายค่ะ
อันนี้ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ลูกผสมแบงกัสลูกผสมแองกัส ที่อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ Beefmaster ของเราเช่นกันครับผม นะ ครับ เลือดก็อยู่ประมาณ 50 ไม่เกิน 75 ครับ อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ Beefmaster เป็นแม่พันธุ์สาวท้องแรกครับผม ครับ
อีกไม่นานทางเราจะได้รับมอบแม่พันธุ์พื้นฐานอีก 3 ตัวค่ะ เป็นสายพันธุ์แองกัสแบงกัสค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ